คือตั้งแต่ที่พี่ตั้งชื่ออ่าผมว่าน้องน้ำเนี่ยมันก็มีคนทักมาหาผมสี่ห้าคนเลยในเฟซอะ
ทำไมวะ ทำไมอะทักมาเรื่อง
พี่น้องน้ำคือใครอะใครคือน้องน้ำ
<chuckles> มันคือกิ๊กพี่เวฟ
<laughs> แล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
<chuckles> อ่ะ
มีน้องคนหนึ่งที่ชื่อว่าน้ำทักมาบอกว่าพี่ครับเปลี่ยนชื่อผมด่วนๆเลยแล้วน้องเขาดันชื่อน้ำด้วย
อ๋อไม่ใช่หนูเหรอ ไม่พี่ไม่ได้หมายถึงน้องเออพี่หมายถึงกิ๊กพี่เวฟอะถ้าน้องไม่ใช่กิ๊กพี่เวฟก็น้องแสดงว่าไม่ใช่ โอเคป่ะเขาเป็นกิ๊กพี่เวฟหรือเปล่า <chuckles>
<laughs> โอ้ยเนาะเออ
<chuckles>
เออนี่นี่กูเปลี่ยนชื่อก่อนเอาเป็นแฟนพี่เฟรมเดียวนะเอาแฟนแฟนพี่เฟรมด้วยอันนี้กิ๊กพี่เฟรมนะ
เฮ้ยไอ้แฟนพี่ไม่มีแฟนพี่ไม่มี
อา
โอ่้ นี่ เขาสวนดีกว่า อะไรวะอะไรวะอะไรวะ ว่าแน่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 
อะไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรตอบตอบตอบไปแล้วดีแล้วตอบตอบไปตอบไป
แน่แน่ กูคิดได้อย่างหนึ่งเลยกูคิดได้อย่างหนึ่งไม่แฟนเก่าก็คู่อริกูนี่แหละ
<laughs> ไม่ใช่
<chuckles> อ๋อ
เอาง่ายๆนะ พี่เคยพบรักเนี้ยนานมาแล้ว
เออ เย้เมื่อยี่สิบปีที่แล้วพี่เคยเจอนาง
อืมใช่ ใช่เมื่อแบบโอ้ยนานเลยพี่หลาย
อยู่แถวประเทศจีน
หลายสิบปีอะหลายสิบปีรักเนี้ย
โอเคโอ้โหรักนี้ว่ะ
ผมรู้ว่ารักนี้พี่รักมาก่อนแล้วแบบรักมากเลยแต่ตอนนี้เขาไปไหนแล้วไม่รู้เราก็ไม่รู้จักเขาแล้วเหมือนกัน
<chuckles> เดี๋ยวใครวะ <chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดินขึ้นไปแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปเอามันพอดี
เออรักไว้ใสรักไว้ใสทุกคนนี่แหละมีน้องคนนี้แหละคือรักไว้ใสของพี่เฟรมทุกคน
เย้รักไว้ใส่อ้อๆว่ะ เย้ดูดิ ไปดูหน่อยไปดูหน่อยทุกคนใครวะ
เออ เออเออเขาไปดูไปดูมันคือรักไว้ใสของพี่แล้วพี่พี่แบบพี่รักคนนี้มากอ่ะ
โอเค เอ้ยแสดงว่าแบบต้องแบบคนที่กูรักมากเลยคนนี้ ดูดิ นี่คนเนี้ยนะ
<laughs>
<chuckles> คนเนี้ยนะคือแบบบอกได้เลยคนนี้นะเว้ยพี่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะแต่บอกได้เลยว่า พี่เคยแอบชอบน้องเขา
เออใช่เขาหายสับสูญไปแล้ว
เออ ไม่ <chuckles> ไม่ไม่ไม่แต่เขาไม่ได้ชอบพี่
<laughs> เออไม่เขาเขาหายสาบสูญไปแล้ว
<laughs>
<laughs> ใครไม่รู้ตอนเนี้ย
เออ
จะบ้าเลยโอ้ยนี่ก็มาอำกันไปเรื่อยเลย
เฮ้ยทำไมพี่ปลูกมันไม่ได้อ่ะ
ไม่มีหรอกทุกคนทุกอย่างมัน ฮะ
อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมปลูกมันไม่ได้โอ้
อะไร ทำไมอ่ะ
ก็มันมันไม่มีแสงก็ว่าอยู่
เออใช่
มันต้องมีแสง
คือต้องบอกไว้ก่อนแล้วว่ามันไม่ใช่ความจริงทุกคนมันเป็นแค่เรื่องแต่งมาโท
เฮ้ ย
คือไอ้พวกที่แบบจริงจังกับน้องน้ำนี่มันก็จริงจังกับน้องน้ำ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 เลยนะคือ
เออทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกกิ๊กพี่เอง
ชีวิตกู อ๋ออ่าเห็นป่ะยอมรับแล้ว
กิ๊กพี่ใส่ร้ายพี่เวฟ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
โอเคเปล่า <chuckles>
นี่แหละทุกคนดูดิคือมีแฟนแล้วแบบกักไงไม่กล้าเปิดตัว
ไม่กูกูไม่มีแฟน <chuckles> <chuckles> แฟนตายแล้ว <chuckles>
เออ เอาแฟนตายแล้วเป็นอะไรตายอ่ะ
เออ โอ้โฮ เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอะ พี่ก็เลยแบบถือเสียว่าตายเลยแล้วกัน
เออไม่กูนึกว่ามึงขับรถไถชนตาย
<chuckles> <chuckles> เฮ้ย เดี๋ยวตำรวจจับกู <chuckles> มัน มันไม่เนียน <chuckles>
โอเคมาทุกคนเรามาเริ่มทำฟาร์มกันดีกว่านะครับผมซึ่งพี่เวฟเนี่ยอยากจะทำฟาร์มไก่เอาไหม
เค เค ฟาร์มไก่ไม่มีกระดูกว่ะ
เอาเอาเอาเป็นไก่หรือว่าเราเอาเป็นเอาแบบให้มันเกิดมาปุ๊บตายปั๊บหรือเราจะทำเป็นแบบไหนวะ
เออ เอาเกิดมาแล้วให้มันเดินสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกัน เราแบบ แล้วแต่เราจะฆ่า อะไรงี้ดีกว่าไหม
หรือว่าเอาเป็นเอาเป็นเครื่องไข่ไข่มันสามารถ craft เลยได้ปะไข่
เออ เครื่องไฟเหรอ
โอ้ไข่ไข่สามารถ
ก็ดีนะ
craft ไปนี่ได้พี่เฟรมมันสามารถ craft เป็นพาย
ครับอะไรอะ โอ้ ดี ๆ ๆ เฮ้ย Pineapple เหรอ?
พายจะต้องใช้มันฝรั่งแล้วก็น้ำตาลเอ้ยนี่เลยพอดีเลย
เย้ ชึบ
อ๋อเดี๋ยวผมทำเล้าไก่ดีกว่า
ชึบ โอเค กิน เย้ เล้าไก่ว่ะ
เออเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบว่าโกดังเล้าไก่นะทุกคนอาจจะอยู่ไกลบ้านเรานิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเอ่อมันจะได้ดูเท่อะดูเท่
อ้าว ทำไมเอาไปไว้ไกลบ้านน่ะ เราก็ไม่เดินไกลเหรอ?
ไม่ไม่ได้ไกลมากพี่ไม่ได้ไกลมาก
อ๋อ
แต่ก็ไกลแหละแต่ก็ไม่ได้ไกลมาก
เอ๊ เฮ้ พี่ปลูกมันไว้
ทึบ
เอ๊ บ้านเรามีนี่เปล่า พวกข้าวพวกอะไรเปล่า?
ข้าวบ้านเราไม่มี
อืม อ้าว จบแล้ว
ประเดี๋ยวกูทำถูกปะเนี่ย
ไอ้เมล็ดข้าว อะไรเงี้ย
อ๋อไม่ถูกจึ๊บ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 ปึ๊บปึ๊บ
เนี่ยบีเจ็ด อืม นี่
เรียบร้อยนี่คือโกดังเอาไว้เก็บไก่
ก็นี่ เย้ ไอ้เล้าไก่อะนะ
เออเล้าไก่เล้าไก่คือเล้าไก่นี้นะผมจะสร้างแบบว่า
เนี่ย
อาจจะสร้างไม่เหมือนบ้านทั่วไปไง
โอ้โฮ เป็นบ้านหิมะเล้าไก่เหรอเท่
เออเป็นบ้านหิมะเล้าไก่โดยเฉพาะเลย
นึกว่าเป็นแบบไม้สี่เหลี่ยมโง่ ๆ <chuckles> ก็จะโกรธมึงมากเลยนะ จริง ๆ มันไม่มันไม่เข้ากันอะ
<laughs> ไม่จะบ้าเลยจะใส่เป็นสี่เหลี่ยมโง่ๆทำไมล่ะโอ้โถเฮ้ยแต่ว่า
<chuckles> <chuckles> นึกว่าจะเป็นเล้าเหมือนบ้านเราอะ อะฮะ
เดี๋ยวเราจะเอาไอ้เนี่ยเอาเอาเอาพี่เห็นเต่าไหมเต่า
อะไร เออ เต่าทำไมอะ?
อยากฟาร์มเต่าอ่ะอยากได้กระจกเยอะๆอ่ะ
อื้อฮือ ได้ ๆ ๆ พี่จัดให้ ไม่ต้องห่วง
คือคือบ้านเราผมอยากจะเน้นกระจกอันนี้มากกว่าไง
โอ้เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ทำให้มันสูญพันธุ์ไปเลย
<laughs> ไม่กูกูไม่เชื่อ <laughs> ว่านะเป็นไปไม่ได้จะสูญพันธุ์ไอ้เต่าเนี่ยโอ้
เออ มันเยอะเหรอ <chuckles>
ยากลำบากอูมากด้วยอย่างเยอะจะสูญพันธุ์
<chuckles> โอ้โฮล้นอะ ล้นอะ บอกได้เลยเดี๋ยว
นี่ทุบไป
ๆ ใจเย็นเดี๋ยวพี่ปลูกมันก่อนเรียบร้อย
ทุบไปทุกคนอ่าซัดขึ้นมาเลยครับรอให้พี่เฟรมเขาทำการเกษตรส่วนเราก็มาทำปศุสัตว์
เค เออ นี่แหละ เรา เราต้องร่วมด้วยช่วยกัน ถ้าเราไม่ช่วยกันใครจะช่วยเรา
นี่อนาคตผมเลยเนี่ยผมผมผมอยากจะทำอ่าฟาร์มไก่
ฮะอะไรวะ เค
เออผมผมเป็นชายคนหนึ่งที่อยากจะทำฟาร์มไก่มากผมจะทำฟาร์มไก่แล้วผมจะเอาไข่ไก่ไปทำไข่เค็มไข่เค็มไก่ปกติเขาจะเป็นไข่เค็มไข่เค็มไข่เค็มแล้วนะไข่เค็ม
อ๋อ เฮ้ย มันได้เหรอ <chuckles> ไข่เค็มเป็ด
เออไข่เค็มเป็ดใช่ไหมแต่ผมจะทำไข่เค็มไก่ตาเวฟคุง
<chuckles> เดี๋ยว <chuckles> มันได้เหรอ
<laughs> ไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกัน
<chuckles> กลัวมันจะไม่เค็ม มันจะหวานแทนน่ะสิ <chuckles>
เออเฮ้ยทุกคนมีเนี่ยตั้งแต่ผมโพสต์ไอ้นั่นลงไปเว้ย
หือ
ผมได้ไปโพสต์ไอ้นี่เว้ยพี่เฟรม
โพสต์ว่าอะไรวะ
คือผมไปโพสต์ล่าสุดเนี่ยคือผมโพสต์ในเรื่องอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
เก้
ไอ้พวงกุญแจอะ
เป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากเลยใช่เปล่า?
พี่จะพี่จำพวงกุญแจผมได้ปะ
<chuckles> เออ ทำไมวะ?
เออคือผมไปโพสต์พวงกุญแจลงไปในชุมชนแล้วมีน้องๆบอกว่าพี่เวฟคะพี่เวฟคะพี่เวฟช่วยทำพวงกุญแจเนี่ยออกมาขายอีกได้ไหมคะคือทุกคนแบบ
ฮะ เย้
อยากได้
โอ้
ซึ่งผมต้องบอกไปเลยว่า
น้อง ๆก็คิดถึง
limited edition
อ๋อ ลิมิติด คือจะ มันจะไม่ออกมาอีกแล้วแต่ถ้าจะออกมา
มันจะไม่ออกมาอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นลายอื่นหรืออะไรก็ตามมันจะไม่มีอีกแล้วนะครับ
อ๋อ เย้
พี่ต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้นี่ประมูลใน eBay นี่อันละสี่ห้าแสนเลยนะ
พี่ มันหาไม่ได้ได้ไง มีแค่ ส ประมาณ สามร้อย ทั่วประเทศอะ ใช่เปล่า?
เออใช่มันมีมันมีแค่นั้นทุกคนผมผมไม่อยากจะทำมาอีกแล้วรอรอให้พี่ทำฟาร์มเป็ดดีกว่าเออเดี๋ยวกูทำไข่เค็มขายฮะก็มาซื้อเอา
เออ เออ ไข่เค็ม
ได้กินด้วยไข่เค็ม
<chuckles> เก้ ก็บอกว่าให้ทำไข่หวานเนี่ย เออไข่เค็มไปแล้วก็จะมีไข่หวานต่อเนี่ย
<laughs> เออ
แล้วก็ชื่อผลิตภัณฑ์ว่า
เออเออไม่ไม่ไม่กูอยากลองอ่ะ
เวฟไข่หวาน
ไม่กูอยากลองว่ะถ้าเกิดว่ากูทำไข่เค็มขายหรือว่าเราไปเราไปซื้อไข่เค็มที่ไหนก็ได้ที่เราคิดว่ามันอร่อยใช่ป่ะ
นะ
เออแล้วเราก็มาโพสต์ขายอย่างเงี้ยขายไข่เค็มครับอย่างเงี้ย น้องเขาจะซื้อกันวะ
<chuckles> ซื้อสิ เฮ้ย ต้องซื้อจริง ๆ เพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยคนก็ชอบแบบไข่เค็มดอง ไข่เค็มอ่า
โอ
ยำไข่เค็ม
้
เออ มีเยอะแยะ
เออว่ะเฮ้ยกูอยากกูอยากเป็น
เนี่ยโอ้โฮ
เวฟเวฟคุงฟาร์ม
อะไร อย่าไป อือฮึ
<laughs> คือเด็กที่มันติดตามผมทุกวันนี้เขาก็โตแล้วไง
ใช่เขาต้องกินอะไรที่มันผู้ใหญ่หน่อยไง
เออ
กินเผ็ดได้
ไม่มีแต่เด็กนะผู้ใหญ่ก็ติดตามเราเหมือนกันเยอะเหมือนกันใช่ถ้าเกิดว่าเราทำไข่เค็มขายเนี่ยก็ก็ถือว่าดีเหมือนกัน
เออใช่ๆ อืม
เออเอ้ยเอ้ยน่าลองนะแบบเว็บ
เฮ้ย น่าลองดิ น่าลอง
เว็บคุงไข่เค็มอย่างเงี้ยอู้แจม
ใช่
แจมใครเป็นสตรีมเมอร์นี่ต้องกินเลยนะ
โอ้โฮ ใช่ เดี๋ยวนี้อุ
เออ
อุตสาหกรรมด้านอาหารเนี่ยมันดีเว้ยทุกคน
เออใช่เป็นไตกันเกลื่อนอะ
<laughs> ตาย <chuckles> เออ <chuckles>
<laughs>
ก็นึกว่าจะดีนะ <chuckles> นึกว่าจะดีอะ <chuckles>
เออเออเดี๋ยวเราเราลองไปศึกษาก่อนเผื่อเขามีแบบตีแบรนด์นะตีแบรนด์คุณสามารถทำแบรนด์ไข่เค็มของคุณเองได้นะคะ
อ๋อตีแบน อืม
เราต้องไปหาชิมไข่เค็มแบบอร่อยอร่อยมาทั่วทุกทุกมุมประเทศอย่างเงี้ย
เออ ไปชิมก่อนแล้วค่อยมาทำไง
เออ
เออ
แม่น้องบอกนี่กูเค็มใน Free Fire กูต้องมาเค็มกับมึงอย่างเลย
<chuckles> น้องบอกไม่นะ
เออ บอกเลยว่าไข่เค็มของเราเนี่ยจะเค็มยิ่งกว่า
<chuckles>
Free Fire แน่นอน
เออ เค็มแบบ โอ้โฮ เข้า เข้าไปในปากปุ๊บอะ แล้วก็ไม่ต้องกินเกลืออีกเลยอะ เนี่ย
ไม่ไม่ไม่เข้าไปในปากปุ๊บปากอ่ะเออใช่ป่ะตัวแห้ง
โคตรโหด
โดน
โคตรโหด
โดนเกลือดูดน้ำไปหมดแล้วตัวแห้งอะตัวมึงอ้วนๆอยู่รีบอะบอกให้
<chuckles>
นี่ใส่เข้าไปนี่แหละกระจกของเราทุกคนกระจกของเรา
<chuckles> เย้ เฮ้ย เพียบเลย โอ้โฮ เต่ามันเยอะจังวะ
เออเยอะเยอะเกินไปด้วยพี่ผมว่ามันเยอะเกินไปด้วย
เยอะจัดเลย
อืมเยอะจ้าเยอะจ้าอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับแล้วก็นี่เราจะทำเป็นเอ่อเอ่อเอาไว้ตรงไหนดีวะ
เค
อ่ะตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวนะให้เดินเข้าไปได้โอเคเรียบร้อยแล้วก็
เค
เราจะทำหีบนะครับผมเอาไว้นี่หน่อย
อืม เหมือนมันติดพิษแล้วไม่เป็นไรเปล่าเนี่ย ทำไมมันตายยากจังวะ
อ่ามันเป็นมีดแต่มันแค่ damage เบา ดี ซีดับเบิล
อ๋อ
เอ้ยบ้านเรามีมีเหล็กไหมเหล็ก
เช็กเลยนะครับ
เหล็กที่บ้านเราเหลือไหม
เออโอ้ เยอะเป็นกองอะจริง
ผมจะใช้นี่ไงผมจะใช้นี่เป็นหลักโอ้ชอบแล้วบรรยากาศหิมะตก
ๆ อืมมันก็ดีนะ
โอเค
แต่ลายตาไปหน่อย
น้องหลิน
<chuckles> แล้วก็หลินว่ะ
เดินผ่านทีไรกูก็ชอบจริงๆเลยว่ะ
เย่
เออเนี่ยไม่นานแล้วไอ้เหี้ยพ่อแม่เขาไปเห็นมาหาว่ากูบูลลี่เขาอีก
<chuckles> <chuckles> เดี๋ยวสักพักน้องหลินชื่อจริง ๆ ทักมาอีก พี่ไม่ใช่หนูนะ <chuckles>
<laughs> ไม่ต้องฟังมีคนชื่อหลินนะทักมาอย่างเงี้ยพี่ไม่ใช่หนูนะอืม
อือฮึ
อ่ากูก็ไม่ใช่มึงเหมือนกัน
<chuckles>
<laughs> หลงตัวเองไปเรื่อยเลยจ้ะ
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ <chuckles>
เอออ่ะต่อไปมาทุกคนเราจะต้อง
นี่ๆๆ เอากระจกไปเนี่ยมีเยอะแยะ
ใส่ ชิบหายแล้วกูจะไว้ไหนเนี่ย
โอ้โฮกูจะตกหิมะตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เอ่ออึ๊บ อ่ะประมาณนี้ อะไร
เนี่ย เอาไป
เธอ
ไปฆ่าเต่ามาให้ได้ เสียสละชุดเกราะแล้วเนี่ย จากเต็มตัวเหลือแค่เสื้อตัวเดียวเนี่ย
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ เวลาติดหลอดไฟหลอดไฟนีออนในนี้
แม่ เออโอ้ หลอดไฟซีนอน
เออกูต้องติดตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวกูติดถูกปะเนี่ย
อืม อืม
ตรงนี้เหรอ
อืม
ตรงปะวะเอ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ตรงนึงนะทุบโป๊ะ อ่า เรียบร้อยมีไฟพร้อมปะเถอะเดี๋ยวนะแล้วก็ต้องใส่เป็นอะไรดีกันไม่ให้อันนี้ละลายทุกคน
ให้ตาย
ไม่ต้องกันกันนะมั้ง
ตายเถอะ โอ้ แต่ตอนนี้มัน
มา
หิมะมันตกนานเกินไปเปล่าเนี่ย หือ
ทำไมอ่ะ
เริ่มลายตาแล้วเนี่ย <chuckles>
เอ้ยคิดคิดคิดไปเอง
เฮ้ย คิดไปเองอะไรแล้วดูสิ
อันนี้เหรอนะ
ทุกคนดูดิมันลายตาใช่เปล่า
จึ๊บจึ๊บ แล้วก็ใส่เป็นหีบสองอัน
เอ นี่เริ่มโตยังวะจึ๊บ
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
แล้วก็
อ่า เฮ้ยพี่เฟรมผมต้องการกระจกของจริงว่ะ
เฮ้ย ทำไมอะ กระจกนี้ไม่เท่
เออก็ไม่กระจกอันนี้จะมากั้นไก่
โอ้ ได้ ๆ ๆ ๆ
เพราะว่าเวลาเราเอาหีบมันมันจะเปิดไม่ได้ไง
อ้าว ทำไมอะ
เอาก็ถ้ามันมีบล็อกแข็งๆอยู่ข้างบนมันก็จะเปิดไม่ได้ไงหีบ
อ๋อแต่กระจกมันเปิดได้ใช่เปล่า?
เออกระจกเปิดได้
เฮ้ย คิดไปเองหรือเปล่า คิดดี ๆ
คนไม่มีสมองก็ดูไว้ทุกคน
กระจกก็บล็อกแข็งนะเว้ย
<laughs> มึงเล่นแบบครับกี่ปีแล้วเนี่ยผมถามจริงอะ
<chuckles> เฮ้ย แต่
พูดอย่างกับเล่นเมื่อวาน
ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยแต่กูไม่เคยเอากระจกไปใส่ไอ้นี้เลยนะเว้ย
กระจกมันเปิดได้ you know you know
ใช่ <chuckles>
เออใช่ใช่ใช่เดี๋ยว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 มึงเอาอีกคนไหม
ยี่ดียี่ดียี่ดี
มึงเอาอีกคนไหม
เอาอะไรเอาอะไร
เนี่ยชื่อน้องอะไร <laughs> คนไหม
<chuckles> เฮ้ยใจเย็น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 เดี๋ยวเกมเดี๋ยวเกมใจเย็น
เออนั่นแหละเอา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 กระจกมาพี่เอากระจกมาเออเอา
ได้ได้ได้พี่ไปหาทรายก่อน
แล้วแล้วนี่อะไรเนี่ย ฮะ
<chuckles> เนี่ยพี่จะมาหาทรายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย <chuckles>
ไม่แล้วเนี่ยเนี่ยคืออะไรอันนี้ไม่ใช่ทรายเหรอ
ไม่เห็นกูไม่เห็นมึงลองเดินมาทางแบบทางนู้นดูดิแล้วก็มันจะเห็นเว้ยหิมะมันกลบทรายอยู่
จะเดิน เดี๋ยวพี่เอาทรายก่อนเลยโอเคขี่เรือออกไป เพื่ออะไรวะไอ้เหี้ยคือทรายอยู่ตรงหน้าขี่ไปทำไมนั่นคือคำถาม
หิมะมันกลบทรายมันมองไม่เห็นมันเดินมาแล้วมันมองไม่เห็นไง
โอ้เจริญเจริญล่ะครับเดี๋ยวกูเผาแล้วกูเผาแล้ว
<chuckles> เออคนเราก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง <chuckles>
เผาไว้เผาไว้เผาไว้ มาแล้วแม่มาแล้วอุ้ยบรรยากาศอากาศเย็นมากเลยอ่ะ
อากาศดีอากาศดีแป๊บนึง
เอออุ้ยหนาวหนาวสัตว์อ่ะ
ออกเรือ ยอดเลยโอ้โห
เดี๋ยวเราต้องไปล่อไก่มาด้วยเนี่ย
รอดทำไมอ่ะก็พายเรือขึ้นไปดิ
เอา มันจะพายเรือ มันจะพายยังไงก่อนนะโหล
<chuckles> <chuckles>
มันพายไม่ได้เดี๋ยวนะเอานี่
เฮ้ยรอแป๊บเดียวแหละไก่โอ้ง่ายๆชิวๆสบาย
เออ easy ไก่ไก่ไม่มีนะหรอก
อืม
ไก่มันกระจอกมานอนยังไงมานอนยังไง
ไปซะ ไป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 นอนอยู่เนี่ยโอ้
เนี่ยลงไก่ทุกคน
นาง เฮ้ยนางฟ้านางฟ้ามันออกมาได้ไงวะเนี่ย
ฆ่ามัน
พี่ อ๋อไม่ใช่นางฟ้ามันเป็นผีเสื้อ
อ๋อ
เสื้อฟรุ้งฟริ้ง เฮ้ยพี่ตีไม่โดนวะ
เออเดี๋ยวนะ พี่กาก
เฮ้ยใช่เปล่า เออวะ
<laughs> เดี๋ยวพี่เฟรมเราไม่มีไมโอ๊กเลยเหรอทั้งบ้านอ่ะ
ไม่โดน อืมไม่โอ๊กยังไปหาที่ไหนยังไม่เจอสักต้นเลย
เอารอ
เออ
ไม่ผมจะติด
จำได้ไหมเวฟเจอแล้วเวฟว่าจะเอามาให้พี่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้ติดตรงนี้ถอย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 
เออโอ้โหมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
บ้าน
โจรมาว่ะ
บ้าน เฮ้ยอะไรครับอะไรครับนอนก่อนนอนก่อนเร็วแฟนต้อมเกิดแล้ว
ไปไปไปนอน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 เฮ้ย
เร็วเร็วนอนก่อนแล้วใคร ใครทิ้งสายมาตกน้ำมันน่ะ
ใจเย็นดิเย็นดิโอ้โหมันก็ต้องมีแบบนี่ไงโยนทิ้งไว้เพื่อแบบของมันเต็มไง
อ๋อของลกของลกผมมาเลยครับ
เออใช่ใช่ของมันเยอะของมันเยอะ
นี่ทุกคนเราจะเขียนป้ายนะติดไว้ข้างหน้าว่าฟาร์มไก่
คนมัน ได้แค่แหละ ฟาร์มไก่ไป
ใช่ อ่าฟาร์มไก่นี่
เออ
ใครที่อยากจะให้มีไข่เค็มเวฟคุงก็คอมเมนต์ไม่ได้นะทุกคน
เย้รอซื้ออยู่ใช่ไหม
เออเราก็จะทำไข่เค็มปลาเค็มทำอะไรก็ได้ที่มันเค็มออกไป
ไข่เค็ม เท่ เวฟไข่เค็มว่ะทุกคน
เออเวฟไข่เค็ม
เออ
<laughs> แล้วก็ทำหน้ากูยิ้มยิ้มเออ
ยิ้มเชื่อร้าย
เออนี่ต่อเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทุบออกอ่ะจ้า
<chuckles> ไอ้ดาบนี้อู้
ฮึบหนึ่งสองหนึ่งอ่าประมาณนี้จึ๊บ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 นี่ประมาณนี้เรียบร้อยพี่เฟรมครับ
แล้วทำไมดาบนี้ โอ้ ว่าไงครับผม
มานี่หน่อยครับตามผมมาครับ
อะไรอะไรอะไร ไหนอะ ไหนเอา <chuckles> <chuckles>
กูอยู่นี่ตั้งนานแล้ววิ่งไปไหนอะ
กูหาของคราฟอยู
ไม่ คือ่ไม่สำรวจ กูก็งงเอ้ยวิ่งไปไหนวะ
เดี๋ยว ๆ ๆ ๆ เดี๋ยวจะไปจริงดิ ยังไม่มีอาหารเลยนะ
ไปอะไรจะเอาไก่
อ๋อ จะเอาไก่ โอ้
เออเอาขวานเอาขวานเอาขวานทุบให้แม่นนะอุ้ยไข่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 
เฮ้ย เราใช้มือทุบได้นะจริง ๆ อะ
ผมผมกลัวโดนมันนะเด็
อ๋อ ขวาน ขวานอะ ขวาน นี่ไงได้แล้ว
เออเออตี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 ให้หมดตัวพี่ตี
เอา ๆ ๆ เอา เอาเอาแมวน้ำเปล่า
อัพ
<chuckles>
<laughs> ไม่เดี๋ยวพี่เบล
โอ๊ย อะไร <chuckles>
ไปไก่พี่ก่อน
มึงเพิ่มสมาชิกทำไมเนี่ย
มานี่ไก่แล้วไก่มานี่แล้วไก่
ไปๆ ๆ ๆ ๆ
ดันดันมันขึ้นฝั่งหน่อยพี่ดันมันขึ้นฝั่งหน่อย
โอ้โฮ มึงนี่ว่ายน้ำไม่เป็น เกิดเป็นไก่นะมึงเนี่ย
เออเร็วเร็วดันมันขึ้นฝั่งดันมันขึ้นฝั่ง
ไป
เร็ว
ไป ไปลูกพ่อ
โอ้เกิดเป็นพี่เฟรมที่ลำบากนะทุกคนมาเร็วไก่แล้ว
เอ อ ทุลักทุเลจริงๆเลย
เร็วไก่เร็วเข้าเฮ้ย
เออ เกลือใส่ ใส่แกะก่อนแล้วกัน อะ
เอาไอ้ตัวนี้มันไม่ตามอ่ะ
เฮ้ย มันไม่หิวหรือเปล่า เฮ้ย มันหิวแล้ว
มานี่แล้วมานี่แล้วฝูงไก่
โอเค เออ
สามไก่แล้วสามไก่นี่แหละออกไก่สามแดกครับผมลงน้ำเต้า
ดีๆ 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 ใช่เหรอ?
เออไม่หากับกูเลยแล้วกูสาเล่นดู
ไม่หา ไม่ พี่คิดอยู่มันคืออะไร
<laughs> กูสากูก็อุตส่าห์เล่นมุกน้ำเต้าปูป่าดูทุกคน
<chuckles> อ๋อ เคยเล่นเหรอเนี่ย
เออ
เราเคยเล่นเหรอ?
เอ อก็เล่นกับมึงอะ
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ๆ ๆ พี่ไม่เคยพาเล่นการพนัน เดี๋ยวจะเอาพี่ไปหลงผิดอีก
ใช่ปะครับมันไม่ใช่เรื่องการพนันน้ำเต้าปูปลาไม่ใช่การพนัน
เออ อ๋อ คือการสุ่มดวงใช่ไหม
เออใช่สุบโชค
<chuckles> ไม่แตกต่างกันเลย
มันคือการสุ่มโชคไม่สุ่มโชคใครดวงดีก็ได้ใครดวงไม่ดีก็เสียแค่นั้นแหละ
เออใช่ครับทุกคน เฮ้ย เออว่ะ จะว่าไป พี่ครับชุดดีกว่าว่ะ
เออใช่พี่พี่ควรทำนานแล้วพี่พี่พี่ไม่มีชุดใส่นี่ผมจะต้องมาล่อไก่เข้าไปในคอกเนี่ยกุ๊ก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 เร็วเข้าเร็วเข้า
เริ่มจะครับชุดแล้วพี่ พี่ คือพี่จะทำชุดที่ดีที่สุดในโลกนี้เว้ย
พวกมึงเอ้ยพี่เฟรม
ไป
มึงยังไม่มีกระจกเลยกูเอาไก่มาใส่ <laughs> ลืม
ไป ๆ เออ เดี๋ยวกูเอาไปให้อะ ใจเย็นไว้
เอากระจกมาหน่อยเอากระจกมาหน่อย เออเอาพวกมึงพวก
ไหนเอาไปทำอะไรกระจกยังไงวะ?
มานี่มานี่มานี่เอามาก่อนเอามาก่อน
อันนี้ทำเป็นเครื่องแบบ อ่า ยิงแต่ไข่ไก่เหรอ?
ไม่ไม่ไม่ให้มันเก็บไข่ไก่ไว้เพราะเราจะเอาไข่ไก่ไปทำพายพายพาย
อ๋อ นี่ๆ ๆไปเลยลูกพ่อ
ก็แค่เก็บไข่ไก่แค่นั้นแหละ
ไปเลยลูกพ่อ ไปเลย ๆ ๆ
เอออึ๊บนี่ประมาณนี้ จึ๊บจึ๊บ
เอะ
จึ๊บจึ๊บเฮ้ยออกดิมึงอ่ะ จึ๊บจึ๊บ
จริง ๆ โอ้โฮ จริง ๆ แบบเอาไก่ไว้นี่ก็โอเคนะ
มานี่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 เร็วๆกุ๊ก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 
เออ
กุ๊ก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 นั่นไงเดินล่วงไปแล้ว
จริงๆถ้าเรารวยเหล็กอะนะเว้ย
กุ๊กกุ๊ก
เราควรทำทั้งเนี่ยเป็นฟาร์มไก่เลย แล้วก็ทำไอ้เนี่ย ไอ้ เขาเรียกอะไรนะเนี่ย ท่อส่งทั้งอันเลย เนี่ย ทั้งพื้นทั้งอันเลย
เออแต่แค่แค่เราไม่มีไงเราไม่รวย
เออ รอ รอ รอเรามีก่อนทุกคนเอ๊ย
<laughs> มันแค่ติดอันนี้อันนี้เป็นฟาร์มไก่เล็กไงฟาร์มไก่เล็ก
คนจน อ๋อ
ตอนไหนไมค์ครับจะอัปเดตเป็ดวะกูไม่เข้าใจไหม
เอออยากได้เป็ดอยู่นะ
หรือว่าความจริงอันนี้คือเป็ดวะอ๋อมันได้ไก่แล้วมันดังกุ๊กกุ๊กกุ๊กกันเนาะ
เออ มันป๊อกๆๆ
มาเนี่ยลูกมึงก็
อยู่นะ ไปดิ
เออเดินขึ้นมาหน่อย
ไอ้โง่นี่ โอ้โฮ ทำตัวโง่ ๆ นะมึงเนี่ย ทำตัวโง่เหมือนเจ้าของเลยมึงเนี่ย
เอ้ยคุณทำอะไรไก่อะ นี่คุณจะมาเด้าไก่ออกคลิปผมไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิมาดิลูกมาดิมาดิเออ
<laughs> เออ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็
เออ ตีมันลงไปดิ <chuckles> แป๊ะสักทีสิ <chuckles> หมั่นไส้ <chuckles>
เฮ้ยดูดิลูกพี่เฟรมเกิดออกมาแล้ว
เฮ้ย ใช่เหรอ
โอ้เมื่อพี่เฟรมมีอะไรกับไก่
เย้ <chuckles>
มึงนี่แบบทุเรศ
เฮ้ย กระจกมันเปิดได้เหรอวะ เพิ่งรู้ โอ้โฮ ให้ตายเถอะ
อันนี้ใส่ครับใส่ครับ
เย้
อันนี้ก็เอามาครับเราได้ได้ฟาร์มไก่ฟาร์มไก่เราไม่ต้องไปทำเฟ้อมากนะพี่เอาแบบพอพอประมาณ
แต่พี่ว่าพี่จะไปล่านี่ก่อน อ๋อมันจะได้ไม่
พอประมาณ
lag ใช่เปล่า?
Yes sir
เย้ยได้เลย
เพราะเราเราเน้นเอาไข่มันอย่างเดียวไงเราไม่ได้จะเอาไปเลี้ยงต่อเอาเนื้อ
โอ้โฮ ได้เลย
โว้
ๆ ๆ
วคอกละสองตัวแค่นี้เราก็จะมีฟาร์มไก่แล้วผมว่าเอาฝั่งละห้าตัวหกตัวโอเคแล้ว
ชิลอะ อืม สบายอะทุกคน
เนี่ยฟาร์มไก่ของจริงทุกคนครับแล้วก็บันไดนี่มาอย่างละสามหนึ่งสองสามอ่ะประมาณนี้หนึ่งสองสามนี่คอกไก่ของเราแล้วเราก็ต้องมีป้ายด้วยนะ
เออ เอ เอ็มซี เอ เฮ้ย มีป้ายทำไรอะ
ป้ายป้ายไก่อะมีป้ายมีมีป้ายว่ารูปไก่ไก่
อืม
ไก่ <laughs> มันต้องเป็นรูปอ่าเป็นรูปยังไงวะเป็นรูปเราเรามีเราเรามีหนังสัตว์ป่ะพี่ในบ้าน
หนังสัตว์เหรอ ไม่น่ามีนะพี่ว่า
โอ้เจริญว่าเราไม่มีหนังสัตว์เลยว่ะทุกคน
ยอดเลยว่ะ อืม บ้านเรามันก็อย่างงี้แหละ
โอ้ยไม่นะ แล้วฟาร์มแกะฟาร์มแกะเราจะเอายังไงอะ
ไม่น่ามีเรายังไม่ได้ฆ่าวัวเลย ฮะ ฟาร์มแกะเราก็น่าจะทำเป็น
ฟาร์มแกะ
อ่า ฟาร์มโง่ ๆ ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันยังไม่ได้สร้างเป็นอะไรเลยอะ อยากทำแกะสีด้วย
อ๋อโอเคจะไป
เออ แกะสีเลยนะเว้ย
คือเอาเอาเป็นรั้วไหมเอาเป็นรั้วไหม
รั้ว รั้วอะไร
ก็รั้วฟาร์มแกะไง
นี่ รถไฟ เออ ก็ดี ๆ ๆ
เออไอตอนนี้เราล่ามังกรไปยังอ่ะ
มีเหรอมังกร
ไม่ <laughs> ไม่ไม่หมายถึงว่าเราไปล่ามังกรที่โลกมังกรมายัง
โอ้ ยัง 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 คือตอนนี้เรา เรายังไม่ได้หาอะไรเลยเว้ย ตั้งแต่
<laughs>
Enderman ยังไม่หาเลย ไม่มีอะไรสักอย่าง
เนี่ยเราจะต้องทำฟาร์มอ้อยนะทุกคนแล้วก็ทำฟาร์ม
เออ
ฟักทองด้วย
ใช่ แล้วทำทำไม
เอ้าก็เอาเนี่ยมาทำพายไง
ผู้พาย
เออผมจะทำพายกินครับ
พายมันทำยากนะครับ พายมันทำยากนะครับ
<laughs> เฮ้ยเชื่อมเดี๋ยวพี่เราจะกินพายไม่เป็นไร
เย่ โอ
พี่ได้เลยก่อนก็กินนั้นก่อนก็ได้
้ โอ๊ย ๆ ๆ ๆ จะตายโอ๊ย
อันนี้ถือว่าสำรองสำรองแล้วเราจะทำฟาร์มฟาร์มไผ่ไว้ตรงไหนดีวะทุกคนฟาร์มอ้อยฟาร์มอ้อย
โอ๊ย อย่ากัดกู
<laughs> เฮ้ยทำไมคุณวาร์ปกลับมาอยู่บ้านแหละ เฮ้ยทำยังไงอะเฮ้ยเฮ้ยมาไป
นี่ไงรี respawn respawn <chuckles>
เฮ้ยไปตายไหนอะเฮ้ย
มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่
เมื่อกี้ล่าสุดล่าสุดเกวนลงไปในน้ำ
มานี่ ไม่ไม่มึงมานี่มึงดูดิดูสภาพดิดูดิเห็นไหมมองมองทะลุกระจกวะ
ไม่ไม่เห็นละโอ้
ดูดิดูดิ <chuckles> ดูดิกี่ล้านตัวดิ <chuckles>
พี่
เออเฮ้ยเคลียร์ให้พี่เคลียร์
เฮ้ยพี่แมมระวังพี่แมม
เออดิเคลียร์ดิเคลียร์ดิจัดเลยจัดเลย
ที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 ไปดูไปดูปรับเสียงก่อน
เออ
เออเออเอามานี่เอามานี่
เสียงแม่งเหมือนวัวเลยอืมตายแล้วหนึ่งโอเค
เออ
เออสวยสวย
เอามัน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 มันเออตีมันตีมันไปตีมันไปตีตีมันไป
เหมือนหมูป่าเลย พี่ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้
อืมอืมเอาเอาเอานี่มันเอานี่มัน
เออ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 
เอาเอาชิ้นส่วนมันไม่เอาชิ้นส่วนมัน
เอาเอาเอามันก่อนนะเอามันก่อนตอนเนี้ยโอ๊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 ยเดี๋ยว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 
อืมมาดิ มาดิมาดิ มึงทำพี่กูเหรอเนี่ยเรียบร้อยพี่เฟรมผมฆ่าไปแล้ว
เดี๋ยว นี่สุดยอดเลยว่ะ
โอ้โหนี่ถ้าไม่ได้ผมนี่อะไรเนี่ย
ไม่พี่อยากได้พิษไม่ใช่หรอก แต่ชุดมันก็ดีอยู่นะ
เออดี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 
มันว่ายน้ำเร็วอ่ะ
โอ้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 กูตายกูตายกูตาย
โอ้ย โอ้ย
กูตาย
ตาย
อันตรายคือกันได้เนี่ย
เฮ้ยขอขอขอพิษหน่อยดิพิษอะพิษ
ผิดอ๋ออ่ะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาดาบก่อน
ปิ้ว ปิ้ว
โอเค
ปิ้วนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างบนนะขึ้นมาเอง
ได้เท่าไหร่อะพิษอะ
ดูเอาเลยได้ได้อย่างละสามมั้ง
โอ้ ดูดิซิ
ใช่ปะ อย่างละสาม
ได้สามยังหรอพี่อยากได้สี่
อ้าวได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาตีนหน่อยทุกคนโอ้ยเขาสุดยอดอย่างงี้นะคนชื่อเฟรม
เอ้ย
ไอ้ละฟาร์มของเราไว้ไหนเนี่ยฟาร์มอ้อยอ่ะ
<chuckles> ปั๊บอ้อยก็ริมน้ำไง
เรียบรู้ แต่ว่าเราจะเอาไปไว้ไกลขนาดนั้นเหรอแบบมันไม่โหลด
โอ้นี่ไงไว้แถวแถวนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราขุดแล้วก็เอานี่วางก็ได้
เอาไว้หลังบ้านไหมหลังบ้าน
อ่าเอาช้อนวาง
หลังบ้านว่าไง
นะ หลังบ้านเหรอ
เออหลังบ้าน
หลังบ้านก็ดีนะ
เออมันมันมันดูโล่งดีอะ
นี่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 มานี่มานี่มานี่ไหนไหน
อะไรครับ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 อยู่ไหนครับ
เออตัวไหนเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยใกล้เดี๋ยวใกล้เนี่ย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 บ่อน้ำเนี่ย
ครับ ไหน ตรงไหน
เนี่ยตรงบ่อน้ำนี่เลยบ่อน้ำน่ะ
มันวางได้อะมันเป็นน้ำแข็งอะ
วางได้แค่เราคราฟโต๊ะคราฟขึ้นมาแล้วก็วางสแลบข้างบนเฉยๆจะยากอะไรวะ
ไม่เห็นได้เลย
สแลบสแลบสแลบ
สแลบไหน
มึงต้องทุบก่อน <chuckles>
เอาทุบก่อนเหรอ
เออทุบก่อนแล้วก็วางสแลบข้างบน
อ่ะแล้วมันจะสวยเหรอ
เออมันมันก็เหมือนไม่สวยแหละแต่มันก็ดูดูดูธรรมชาติดีนะ
มันก็ดูไม่สวยแหละมันสวยมันก็ดูไม่สวยอ่ะ
สวยสวยใช่พี่สวย
โอ้ไปเรื่อยเลยทุกคน ใช่เหรอทุกคนมันสวยวะแต่ว่าเราสามารถวางทับไปได้นะต่อให้มันกลายเป็นน้ำแข็งก็ตาม
เออมันเป็นไม้อ่ะ เอาทับคือ
ก็คือถ้าเกิดว่าเราได้วางไปแล้วต่อให้มันกลายเป็นน้ำแข็งมันก็สามารถเกิดโตได้
มันจะโตได้จริงเหรอคิดดีๆคิดดีๆ
เออเนี่ยมาดูดิ
เออ
มาดูดิ อ่ะ
อืมเดี๋ยวทุกคน
เอาผมล้อเล่นพี่มันเป็นไปไม่ได้หรอก
เออบอกแล้วก็ผม การเรื่องนี้
ไอ้เหี้ยคนเพ้อเจ้อเลย
คนดูดิ
อ่าทุกคนงั้นก็ในคลิปนี้ผมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมนะผมเดี๋ยวใน
โอ้โห โอ้มาไป
part หน้า
ไปทุกคน
เราจะมาทำฟาร์มแกะแล้วก็ฟาร์มอ้อยเอาไว้ทำอาหารกินกันหลังจากนั้นเราน่าจะต้องไปล่า
ใช่ บ้า
Enderman กันแล้วแหละ
โอ้ไม่นะเออใช่ทุกคนเราต้องไปล่า Enderman ด้วยโอ้โห
ใช่ผมอยากจะล่า Enderman แล้วผมจะไปฆ่ามังกรแล้วผมจะเอาเลเวล นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของเราแล้วเราค่อยสำรวจโลกกว้างเอ้ยแล้วเราก็ทำรถทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำโน่น
เฮ้ยรีบไปฆ่าอย่างวะรีบไปฆ่าอย่างวะ รีบเหรอรีบ เออว่ะเราต้องขับรถด้วยดีกว่าเออรีบไปฆ่ามังกรดีกว่า
โอ้โหแจ่มอ้าวทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วครับผม
เฮ้ยแจ่มเลย บ๊ายบายครับผมทุกคน
เออใครอยากให้มีเวฟคุงไข่เค็มก็บอกนะฮะ
<chuckles> ยังไม่จบ <chuckles>
เราจะทำสินค้าเวฟคุงไข่เค็มออกมาขายนะครับผม